เลอัมโซเซดัดที่อาจจะมาสู้คิโลนาได้ หรือใครจะเป็นผู้ถูกล่ากันแน่ ในศึกลาลิก้าสเปนรู้กันคืนนี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหน่อยคิกออฟเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้แล้ว ที่นั่ง VIP คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ 3 คู่ที่ให้ไปเมื่อคืนเข้า 3 คู่สเต็ปแตกอีก 1 สเต็ปคนที่ขึ้นรถเมื่อคืน วันนี้จะขึ้นรถคันไหนไปกันเลยครับ 3 คันพร้อมที่นั่ง VIP คันแรกไปเที่ยวลาลิก้าสเปนคู่ระหว่างบาเลนเซียพบกับอัลเมเรีย คันที่ 2 ก็ยังเที่ยวอยู่ที่ลาลิก้าสเปนคู่ระหว่างคิโลนาพบกับเลอัมโซเซียดัดคันที่ 3 ไปบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างไฟบวกพบกับสตูดการ์ดไปคันแรกกันเลยนะครับ ไปเที่ยวลาลิก้าสเปนคู่ระหว่างบาเลนเซียพบกับอัลเมเรีย มาดูผลงาน Head to Head ที่เจอกันบ้างนะครับ 3 เกมล่าสุดเป็นฝั่งอัลเมเรียทำผลงานได้ดีกว่านะครับชนะ 1 เสมอไป 2 ส่วนผลงานล่าสุด 6 เกมของบาเลนเซียชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ส่วนอัลเมเรียไม่เคยชนะใครเลยเสมอ 2 แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดบาเลนเซียบุกไปแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริด2-0 ก่อนหน้านี้ชนะแอตเลติกบิลเบาในบ้าน1-2 ส่วนผลงานทีมเยือนล่าสุดนะครับ เกมล่าสุดแพ้ในบ้านตัวเองให้กับอาราเบส3-0 ก่อนหน้านี้บุกไปแพ้ให้กับเรอัลมาดริด3-2 ส่วนเรื่องระยะทางคืนนี้เป็นฝั่งบาเลนเซียเจ้าบ้านนะครับ แบกอยู่ที่ 0.75 Head to Head ที่เจอกัน 3 เกมหลังนะครับ บาเลนเซียไม่เคยชนะได้เลยทั้งเหย้าและเยือน แต่ฟอร์มในบ้านบาเลนเซียยังคงไว้ใจได้มากกว่าทีมเยือนที่แพ้มา 10 เกมติด คันแรกไปขึ้นรถเจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียนั่งสบายไว้ใจได้ไปถึงวัดแน่นอนนะครับ คันที่ 2 ไปเที่ยวลาลิก้าสเปนเหมือนเดิมนะครับเป็นคู่ระหว่างคิโลนาพบกับเลอัมโซเซดัดมาดูผลงานที่เจอกันบ้างนะครับ เกมล่าสุดก็เสมอกัน1-1 ก่อนหน้านี้ก็ยังเสมอกันอยู่ที่2-2 นะครับ ส่วนผลงานล่าสุด 6 เกมของคิโลนาชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 1 นะครับ ส่วนผลงานเลอัมโซเซดัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เหมือนกันนะครับ ฟอร์มใกล้เคียงกัน ส่วนผลงานล่าสุดของคิโลนานะครับ บุกไปชนะเซลตาบีโก้1-0 ก่อนหน้านี้เป็นบอลถ้วยนะครับ บุกไปแพ้ให้กับมายอนกา2-3 ส่วนผลงานทีมเยือนอย่างเลอัมโซเซดัดนะครับเสมอในบ้านตัวเองกับบาโยบาเยกาเน่0-0 ก่อนหน้านี้บุกไปชนะเซลตาบีโก้2-1 ในเกมบอลถ้วยนะครับ ส่วนเรื่องระยะทางเป็นคิโลนาแบกอยู่ที่ปอปาตากลมนะครับ 2 เกมล่าสุดในปีที่แล้วในบ้านโซเซดัดเสมอกันมาทั้ง 2 เกม เกมนี้มาเล่นในบ้านของคิโลนาบ้าง 6 เกมล่าสุดของทั้งคู่ทำได้ดีพอๆกันฟอร์มในบ้านของคิโลนากับฟอร์มการเยือนของเลอัมโซเซดัดมันต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ เกมค่ำคืนนี้ ไปขึ้นรถเจ้าบ้านคิโลนาดีกว่าลุ้นสบายใจนะครับสำหรับการเล่นในบ้านของคิโลนาไว้ใจได้เสมอ ส่วนคันที่3นะครับไปเที่ยวบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่ระหว่างไฟบวกอันดับ 7 พบกับสตุตการ์ดอันดับ 3 นะครับมาดูผลงาน Head to Head ที่เจอกันบ้างนะครับเกมล่าสุดเป็นฝั่งสตุตการ์ดกดในบ้านตัวเอง5-0นะครับส่วนผลงานเกมล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับไฟบวกชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ส่วนผลงานทีมเยือนนะครับ 6 เกมล่าสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดของไฟบวกบุกไปแพ้ให้กับเบเมน 3-1 ก่อนหน้านี้ชนะในบ้านนะครับชนะฮอปเพนไฮม์3-2 ส่วนทีมเยือนนะครับเกมล่าสุดชนะ RB ไลป์ซิกในบ้าน 5-2 นะครับส่วนอีกเกมบุกไปแพ้ให้กับโบคุม 1-0 ส่วนเรื่องระยะทางเป็นฝั่งทีมเยือนนะครับสตุตการ์ดแบกอยู่ที่ปอปาตากลม เกมล่าสุดเป็นฝั่งสตุตการ์ดกดในบ้านตัวเอง 5-0 เกมนี้มาเล่นในบ้านของไฟบวกกันบ้างนะครับที่แพ้ยากตลอด 9 เกม แพ้เพียงเกมเดียวต่างจากผู้มาเยือน 5 เกมหลัง แพ้ไป 4 ชนะเพียงเกมเดียวนะครับและแพ้ติดต่อกัน 3 เกมติดอีกด้วย คันสุดท้ายไปขึ้นรถเจ้าบ้านอย่างไฟบวกดีกว่านะครับแพ้ยากลุ้นชนะได้เลยสำหรับคันที่ 3 ส่วนใครที่อยากขึ้นรถพร้อมที่นั่ง VIP ให้แอดไลน์มาที่ @noi9 หรือคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้เราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยรับรองไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ